มือใหม่ก็เทรดได้กำไร 10,000 บาท ด้วยเทคนิค MAD บวก EMA สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเทคนิคนะครับเป็น2 indicator ที่เราใช้ในการวิเคราะห์หาจุดเข้าออเดอร์กันนะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่ม indicator ไม่เป็นนะครับก็เพิ่มตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มากดที่ indicator ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย ให้มาที่ moving average ตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมานะครับ กดที่ moving average ตรงนี้ กดขึ้นมาได้เลยครับ สำหรับค่าแรกที่เราใช้นะครับ เป็นค่า 25 เลือกเป็นประเภทของ EMA ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วกดใช้งาน นี่เป็นตัวแรกนะครับ ต่อมาตัวที่ 2 มาที่ moving average เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะอยู่ใต้เส้น moving average ตรงนี้นะครับ เป็นตัว MAD moving average ตัว deviation นะครับ ตัวนี้ก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับ เรามีการปรับค่าเป็น 25 เหมือนกันนะครับ เลือกเป็นโค้ดแล้วก็ SMA เสร็จแล้วเรากดใช้งาน โอเค ก็เพิ่ม indicator ตามนี้กันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการเข้าเทรดกันเลยครับสำหรับเงื่อนไขในการเปิด Order Buy เราจะสังเกตนะครับ ที่แท่งเทียนเนี่ยแท่งนี้นะ มีการขึ้นมายืนนะครับ เหนือเส้น EMA 25 เป็นแท่งสีเขียวแบบนี้ สังเกตที่แท่งนี้นะครับ ขึ้นมายืนนะครับ แล้วจุดด้านล่างที่โซนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น มีภูเขานะครับ ภูเขาตรงนี้ตอนแรกเป็นภูเขาด้านล่างนะครับ ตัวนี้แท่งเทียนขึ้นมาเป็นภูเขาตั้งด้านบนแบบนี้ แสดงว่ากราฟเนี่ยนะครับกับเทรนเป็นเทรนขาขึ้น เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป ต้องเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในการเปิดเงื่อนไขในการ buy นะสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell ก็จะสังเกตที่แท่งเทียนแท่งนี้เป็นแท่งสีแดงนะครับ มีการวิ่งทะลุข้ามเส้น EMA 25 ลงมาแบบนี้ สังเกตตัว MAD เป็นภูเขาสีแดงนะครับ แท่งแรกนะครับที่ทิ่มลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง กราฟก็ลงมาปิดแท่งแดงนะครับ เราก็ชนะกันสวยงาม โอเค อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับใครอยากหารายได้จากการเทรดมีเงินไปกินไปเที่ยวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจหรือว่าสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่นะ ลองเทรดบัญชีทดลองก่อนนะครับ มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลย เราก็ทำการเปิดสัญญาณ 1 นาที เพิ่มความแม่นยำไปถึง 80% นะครับ ตัวสัญญาณเทรด 1 นาที สามารถดูสัญญาณฟรีๆได้เลยนะครับ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยมีเงินใน book นะครับ เพียง 1,500 บาทก็สามารถรับตัวสัญญาณแบบฟรีๆไปได้เลย คุ้มมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้ามีเงิน 1,500 บาท ได้รับตัวสัญญาณไม่พอนะครับ เรายังจะมีสอนเทรดให้แบบฟรีๆเลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ในกลุ่มสอนเทรดฟรีก็จะมีโค้ชมากกว่า 10 ท่านเลยนะ ที่จะมาสอนให้มันคุ้มค่ามากๆเลย เพียงแค่มีเงินในบัญชี 1,500 บาท ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สแกน QR code ตรงนี้เข้ากลุ่มแบบฟรีๆได้เลยนะ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกนะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณการเข้าเทรดมานะครับ เป็นสัญญาณ EUR JPY สัญญาณเทรด 1 นาทีนะครับ มองกราฟเนี่ยกำลังจะวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ มีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้น แล้วก็มาใช้ตัว MAD คัดกรองกับตัวเส้น EMA แท่งเทียนขึ้นมายืนเหนือเส้น EMA 25 เป็นแนวโน้มทิศทางที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปต่อ สังเกตตัว MAD นะครับเพิ่งขึ้นมานะครับเป็นภูเขาแท่งแรกโซนนี้นะครับ ก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นต่อ เราก็มาเตรียมตัวเปิด buy ซื้อขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนแท่งใหม่ เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นโอเค เปลี่ยนแท่งนะครับทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมา โอเค เราคาดการณ์นะครับว่ากราฟจะวิ่งขึ้นนะครับ ก็มาลุ้นกันอีก 50 วินาทีตรงนี้ โอเคครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ กราฟดีดขึ้นมานะฮะ ตอนนี้เหลือ 3 2 1 โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันไปสวยงาม โอเคครับสำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ เป็นตัว AUD USD นะครับ มาดูที่ตัวสัญญาณกันตรงนี้นะครับ เป็นจุดในการเข้านะ มีลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ แปลว่าให้เราทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้น มาดูที่ตัว indicator ของเรานะครับ สังเกตอะไรนะครับ ตัวแท่งเทียนเนี่ยยืนเหนือเส้น EMA นะครับ 25 โอเค เป็นเทรนขาขึ้น โอเค ใช้ได้ ต่อมามาสังเกตตัว MAD นะครับ ว่าตอนนี้นะครับ MAD แท่งที่มีลูกศรก็คือเป็นแท่งนี้ใช่ไหมแท่งสีเขียวนะครับโอเค ตัว MAD เป็นสีเขียวมองซื้อขึ้นได้ แต่ว่าอะไรนะครับทำไมเราไม่เปิดซื้อขึ้นเลยตั้งแต่ตอนมันเปลี่ยนแท่งนะครับ ราคาเปิดนะฮะ เพราะว่านะครับสังเกตนะตัว MAD เนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมจะเข้าซื้อตอนที่ตอนแรกมันอยู่ข้างล่าง มันเพิ่งมาเปลี่ยนเทรนตรงเนี้ยกลับตัวเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นแรง แต่ถ้าตอนเนี้ยมันเป็นภูเขาด้านบนอยู่ แล้วตรงเนี้ยมันเข้าเงื่อนไขใช่ไหมเราไม่ต้องรีบเข้าไม้หนึ่งนะครับ เราไปรอเข้าไม้2เพราะว่ามันวิ่งมาเป็นเทรนสักพักแล้วเนี่ยกราฟมันมีโอกาสพักตัวนะครับ เราก็ยังไม่รีบร้อนนะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับไส้ด้านล่างแท่งเทียนเยอะเนี่ยผมรอรับที่โซนด้านล่างนะครับ จะปลอดภัยกว่าโอเค เดี๋ยวรอนะครับกราฟเนี่ยเปลี่ยนแท่งนะครับ เป็นเดี๋ยวผมจะรอเข้าไม้ที่2นะฮะ เห็นไหมตัวสัญญาณเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีลูกศรนะถ้ากราฟมันย่อลงมาเนี่ยมันจะมีให้เราลูกศรที่2นะครับให้เราเตรียมตัวในการเปิดออเดอร์ไม้ถัดไปนะครับอย่างเราเนี่ยไม่ได้เข้าไม้แรกเนี่ยเราก็รอจุดเข้าดีๆราคาโซนด้านล่างได้นะครับกราฟก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะสวยงามเลยโอเคย่ออีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะเปิด buy แล้วนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับย่อลงมาย่อลงมานะครับตอนนี้รอเปิด buy อยู่โอเคนะครับกราฟกระโดดมาด้านล่างนะฮะเราทำการเปิด buy ซื้อขึ้นไปนะครับได้ราคาดีโซนด้านล่างด้วยนะครับโอเคราคาสวย AUD USD นะครับมาลุ้นกันให้กราฟกลับตัวขึ้นไปสวยๆเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ได้ปลายไส้กันมาสวยงามนะครับกราฟดีดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะฮะราคาคมมากนะครับราคาปลายไส้เรียบร้อยนะครับก็ปิดชนะไปสวยงามโอเคสัญญาณต่อมานะครับเป็นสัญญาณตัว EUR USD เป็นสัญญาณการซื้อลงตรงนี้เข้าเงื่อนไขนะครับเพราะว่าเป็นแท่งสีแดงลงมาปิดต่ำกว่า EMA 25 นะครับตัว MAD เป็นแท่งแดงชี้ลงด้านล่างแท่งแรกด้วยนะครับเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันตอนนี้กราฟมันลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้กราฟเนี่ยขึ้นมาราคาดีประมาณราคาเปิดหรือราคาดีกว่าราคาเปิดเนี่ยนะครับเราก็จะทำการเปิดซื้อลงกันนะครับตอนนี้รอกราฟเด้งขึ้นมารับนะครับเซตเวลา1นาทีเอาไว้นะ อีกนิดนึงนะครับขึ้นมาสักประมาณราคาเปิดหรือราคาดีกว่าราคาโอเคราคาดี โอ้ยเมื่อกี้นะฮะเด้งมาประมาณราคาเปิดนะแต่ตอนผมกดนี่ได้ราคาต่ำกว่าราคาเปิดหน่อยนึงนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลืออีก20กว่าวินาทีนะครับโอเคเราเปิดไม้แรกมาแล้วนะคะตอนนี้กราฟก็ปิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้2กันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าการเทรดของเราเนี่ยต้องมีการแก้ไม้นะถ้ากราฟวิ่งผิดทางแบบนี้โอเคนะครับเราเปิด new trade มานะครับเราเตรียมเปิดแก้ไม้นะ เซตเวลา1นาทีเอาไว้นะครับ3 2 1 let's go นะครับทำการเปิดออเดอร์ทบไม้นะครับแก้ไม้ลงมานะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเทรดแล้วเนี่ยนะกราฟเนี่ยมันยังแพ้นะครับเราก็ต้องเปิดทบไม้อันนี้ก็เป็นไม้ที่2นะครับไม้ที่2อ่ะมารอลุ้นกัน โอเคตอนนี้เหลือไม่ถึง10วินาทีแล้วนะครับกราฟนี่ปิ่มมากเลยนะครับจะปิดชนะหรือปิดแพ้นะครับลุ้นกันนะโอเคเรียบร้อยนะกราฟนี่ปิดเสมอนะครับโอ้โหปิดเสมอเห็นไหมครับเราจะไม่เสียนะครับจะคืนตังเรามานะเท่ากับว่า0 บาทนะครับเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมทบไม้นะครับเมื่อกี้กราฟปิดเสมอตอนแรกคิดว่าจะชนะไปแล้วนะคือแบบปิ่มนิดเดียวเองนะใครได้ราคาดีกว่านี้น่าจะวินนะฮะโอเคราคามันปิ่มนะไม้3แล้วก็เทลงสวยเลยนะครับเห็นไหมมีลูกศรที่3นะครับชี้ลงนะแต่เรานี่เราไม่ได้เตรียมตัวกันไว้นะตอนแรกคิดว่าจะชนะนะครับโอเค แล้วกราฟมันปิดเสมอโอเคไม่เป็นไรนะครับถ้ากราฟไม้3เนี่ยมันลงมาแล้วนะครับเราก็ไปหาจุดใหม่ในการเข้าออเดอร์กันนะครับโอเคครับตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณตัว GJ เป็นสัญญาณการซื้อลงนะครับมีลูกศรสีแดงชี้ลง ตรงนี้มาดูครับเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าเข้าเงื่อนไขคือแท่งเทียนลงปิดต่ำกว่า EMA 25 ตัว MAD เป็นแท่งแดงลงมาด้านล่างแท่งแรกโอเคเข้าเงื่อนไขชัดเจนแบบนี้นะครับเราก็ใส่ยอดเงินตรงนี้นะครับอันนี้ผมใส่แก้ไม้จากไม้ที่แล้วเลยนะครับผมใส่มาที่ 5,000 นะครับเพราะว่าไม้ที่แล้วมันปิดเสมอนะครับก็เลยจะมาแก้ไม้ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมเปิดซื้อลงกันนะครับเปลี่ยนแท่งก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันมานะฮะโอเคได้ <laughs> ราคาไม่ค่อยดีด้วยราคาปลายไส้ด้านล่างเลยนะครับคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลง โค้งสุดท้าย10วินาทีนะครับกราฟปิ่มมากเลยนะครับตอนนี้จะชนะได้ไหมนะครับ5 4 3 2 1โอเค เรียบร้อยนะครับลงมาปิดชนะสวยงามโอเคไปกันต่อครับตัว GJ มีสัญญาณการวิ่งขึ้นมาดูเงื่อนไขนะครับแท่งเทียนยืนเหนือเส้น EMA 25 ตัว MAD เป็นแท่งเขียวนะครับแท่งแรกวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคเข้าเงื่อนไขเราก็จะทำการเปิดบายในแท่งถัดไปโอเครอปิดแท่งนะครับเราจะทำการเปิดซื้อขึ้นนะโอเค เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมาแล้วนะครับมีเส้นปะสีเขียวเกิดขึ้นนะ <laughs> ช่วงนี้กดเข้านี่ราคาค่อนข้างกระโดดนิดนึงนะครับมารอลุ้นกันนะว่ากราฟเนี่ยเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับก็จะปิดชนะได้หรือเปล่านะครับลุ้นกันต่อ ดีดขึ้นมาแล้วนะครับในช่วง10วิสุดท้ายนี้นะฮะโอเคสวยงามนะครับขึ้นยาวต่อไปเลยยาวไป8เมตรครับ2 1เรียบร้อยหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับปิดชนะกันมา4ออเดอร์แล้วนะฮะโอเค มาครับมาลุยออเดอร์สุดท้ายกันนะครับออเดอร์ที่5นะจะอยู่กันที่คู่ GBP JPY ตรงนี้นะครับมีสัญญาณการซื้อขึ้นสังเกตไหมครับว่าตอนนี้มีสัญญาณนะครับเป็นสัญญาณคือเปิดไม้แรกมาแล้วนะครับก็คือสัญญาณชี้ขึ้นที่แท่งนี้นะครับแต่เกิดอะไรขึ้นนะครับสังเกตตัว MAD เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นภูเขาแท่งแรกนะครับคือขึ้นอยู่ด้านบนเนี่ยมาสักพักแล้วนะครับแสดงว่ากราฟเนี่ยวิ่งเป็นเทรนมาสักพักเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าไม้ที่1นะครับเราจะข้าม step ไปเข้าไม้ที่2กันเลยเดี๋ยวเรารอนะครับให้ปิดแท่งแรกถ้าปิดเป็นแพ้เนี่ยมันยังขึ้นลูกศรที่2ตรงนี้ต่อนะครับเรารอราคาย่อมาดีเราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นกันนะครับมารอเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับไม้แรกจะปิดชนะเลยไหมนะฮะโอเคเนี่ยยังมีลูกศรอยู่นะครับกราฟปิดเป็นแดงเล็กๆนะครับกราฟตอนนี้ก็มีการย่อลงมา เดี๋ยวผมขอย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับจะทำการเปิดซื้อขึ้นโอเคลุยเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีจังหวะแรง rejection ดีดกลับดีดกลับนะครับ เพราะว่าเราเน้นเข้าไม้2นะ ไม้แรกเราไม่ได้เข้านะครับสำหรับ step ตัวนี้ 5 วิสุดท้ายครับ โอ้ขึ้นสวยครับ 3 2 1 โอเค เรียบร้อยปิด job นะครับ สรุปผลการเทรดนะครับ เราทำกำไรไปได้อยู่ที่ 1748 บาทนะครับ ชนะไป 5 ออเดอร์นะครับ มีไปเสมอ 1 ออเดอร์ด้วยนะครับสำหรับเสมอดิจิตอลตอนนี้นะครับ ได้ทุนคืนด้วยนะครับ สามารถเอาเทคนิคนี้ไปลองเทรดกันดูได้นะครับ ใครอยากจะให้ผมแชร์อะไร หรือจะให้ผมสอนเทคนิคอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ ก็เปิดบัญชีเทรดฟรี หรือใครที่สนใจตัวสัญญาณ 1 นาทีนะครับ สแกน QR code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครอยากจะเข้าเทรดสดพร้อมผมนะครับ ผ่านช่อง เจคอบชอบเทรดนะครับ มีวันจันทร์ 6 โมงเย็น วันอังคาร พุธ พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 นะ ก็จะมาไลฟ์ตามเวลานี้กันเลยนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ